สวัสดีครับวิเคราะห์บอลวันนี้กับเบียร์บ้านใหญ่นะครับบอลหน้าช่องเมื่อวานก็สบายสบายไปนะครับผมแมนยูชนะสวยๆไปนะครับ4-1เข้าวินไปนะครับ วันนี้บอลน้อยครับลีกใหญ่ไม่มีแต่เราก็จะคัดบอลมาวิเคราะห์กันหน้าช่องให้นะครับ สำหรับวันนี้ครับคู่ที่เราจะนำมาวิเคราะห์จะเป็นฟุตบอลดิวิชั่น1ไซปรัสครับ ระหว่างอาริส Limassol นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ AEK Larnaca นะครับแข่งเวลา 4 ทุ่มตามเวลาบ้านเราครับผม ผลงานล่าสุดของอาริส Limassol นะครับยังไม่แพ้ใครครับโดยชนะมา 4 เสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 0 นะครับยิงได้ 12 เสียไป 5 จากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดนะครับ ด้าน AEK Larnaca นะครับชนะไป 1 เสมอไป 1 แพ้ไป 4 ยิงได้ 4 ประตูและเสียไปถึง 10 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ ผลงานในบ้านล่าสุดของอาริส Limassol นะครับในบ้านยังแกร่งครับและยังไม่แพ้ใครครับผม ชนะไป 4 เสมอไป 1 แพ้ไป 0 นะครับยิงได้ 10 แล้วก็เสียไป 2 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับผม ทางฝั่งทีมเยือนนะครับ AEK Larnaca ครับ ผลงานนอกบ้านไม่ดีครับยังไม่เคยชนะใครครับชนะไป 0 เสมอไป 2 และแพ้ไปถึง 3 ครับยิงได้ 2 ประตูครับแล้วก็เสียไป 8 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดนะครับ บอลคู่นี้ครับเปิดกำแพงสูงเต็มเวลานะครับที่ 2 ช่วงแล้วก็ 2 ช่วงควบครับ ตามทัศนะของวิเคราะห์บอลวันนี้กับเบียร์บ้านใหญ่วันนี้วางใจที่มุมสูง2กำแพงควบครับจะเป็นกำแพงที่ปลอดภัยวางใจได้ที่สุดครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่วิเคราะห์บอลวันนี้เบียร์บ้านใหญ่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ